Just matched the 4,000 from last time.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง Captain DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะเราจะมาพูดกันในถึงเรื่องของความเสื่อมนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับหรือแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้านี่แหละเพราะว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแต่ว่ารถคัน ZS EV ของผมเนี่ยใช้มา 3 ปีนะครับ State of Health นะครับหรือสุขภาพแบตยัง 100% อยู่เลย เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีปัจจัยอะไรหรือว่ามันเป็นยังไงทำไมแบตเตอรี่มันถึงเสื่อมได้นะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาด้านในนะครับใครที่เข้ามาในช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกนะครับฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับ Super Chat โอ้โหอะไรส่งกันเข้ามาได้เลยหรือจะเลี้ยงกาแฟผมที่ใต้ description ด้านล่างนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมเนื้อหาด้านในกันเลยครับ จากกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าที่ผ่านมานะครับเรียกว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Ora Goodcat เข้ามานะครับมี BYD Atto 3 เข้ามานะครับแล้วก็มี MG4 เข้ามานะครับคนใช้รถยนต์ไฟฟ้านี่มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นหลายคนสนใจนะครับอยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นเจ้าของกันมากขึ้นเลยนะครับถึงขั้น ส่งรถกันไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะแต่อีกหนึ่งคำถามนะครับที่เป็นคำถามจากผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามานะครับนอกจากจะถามว่าจะเอารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนดีค่ายไหนดีนะครับหรือว่าจะต้องมีของแถมอะไรถึงจะเหมาะสมนะครับอีกคำถามก็คือว่าเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เสื่อมค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยแพงแค่ไหน แน่นอนนะครับณวันนี้นะครับหลายค่ายก็ยังตอบไม่ได้ว่าเมื่อเปลี่ยนรถยนต์เปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะอยู่เท่าไหร่เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับมีหลายค่ายที่แบตเตอรี่เขามาเป็นลักษณะของ cell to pack ไม่ใช่ cell to module แล้วอย่าง ZS EV หรือว่า mg ep นะครับจะเป็นลักษณะของ cell to module ก็คือเมื่อมีปัญหาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นโมดูลได้แต่พอเป็น MG4 นะครับหรือว่าเป็น BYD Atto 3 เองนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของ cell to pack แล้วนะครับก็คือไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นโมดูลได้เมื่อมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งแพ็คเลยแน่นอนว่าเมื่อเปลี่ยนทั้งแพ็คนะครับราคาค่าเปลี่ยนก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเรียกว่าเกิน 40% ของราคาตัวรถแหละ แต่ด้วยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นะครับอย่างของ BYD ก็เป็น Blade แบตเตอรี่นะครับเขาก็เคลมว่ามีความคงทนมีความอึดของแบตเตอรี่นะครับใช้งานได้ยาวนานนะครับตัว MG4 เองนะครับก็เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่จากของ CATL นะครับหรือ CATL เนี่ยก็มีความ มาตรฐานสูงนะครับอย่าง ZS EV ที่ผมใช้เนี่ยก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์การเสื่อมนี่น้อยมากนะครับสำหรับในภาพรวมแล้วแต่แน่นอนว่ามันก็คงจะดีกว่านะครับถ้าเราไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งแพ็คหรือเปลี่ยนเป็นโมดูลเนี่ยก่อนเวลาอันสมควร แล้วทำยังไงล่ะครับ เราถึงที่จะดูแลรักษาแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเรานะครับ ให้มีอายุตามที่เขากำหนดได้ แน่นอนว่าการใช้งานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ การชาร์จ การขับขี่ก็มีส่วนช่วยนะครับ การขับขี่เนี่ยก็คือการ discharge การชาร์จรถเข้ามามันก็มีส่วนในเรื่องของอะไรครับ ความร้อนทำให้มันเกิดความเสื่อมขึ้น เมื่อพูดถึงความร้อนนะครับ แน่นอนว่าความร้อนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะมีผลกับความเสื่อมของแบตเตอรี่ เกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้ไวกันนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือการใช้แบตเตอรี่จนหมดบ่อยๆนะฮะแล้วก็ 2 ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแล้วทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ 3 ก็คือการชาร์จแล้วก็ใช้งานไปพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็ 4 ก็คือเรื่องของอุณหภูมิก็คือความร้อนหรือความเย็นนั่นเองนะครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่มีผลมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ ปกติเนี่ยแบตเตอรี่อุณหภูมิใช้งานของเขาจะอยู่ที่ 15 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นประเทศในเมืองหนาวเนี่ยแบตเตอรี่มักจะอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมใช้งานเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยรถในเมืองหนาวก็จำเป็นที่จะต้องมีระบบในการอุ่นแบตเตอรี่ก่อนการใช้งานนั่นเอง ซึ่งเป็นระบบที่ไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับประเทศไทยเรานะ ส่วนในบ้านเรานะครับแบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งานอยู่เสมอเลยนะครับ แต่พอใช้งานไปสักพักเกินค่าที่ต้องการได้นะครับ ระบบ cooling จึงสำคัญมากๆเลยนะฮะในระบบแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จหรือการใช้งานนะครับล้วนทำให้เกิดความร้อนในแบตเตอรี่ทั้งนั้นเลยนะครับ เราสามารถลดความร้อนจากการใช้งานแบตเตอรี่ได้ด้วยการให้แบตเตอรี่เนี่ยที่ถูกดึงพลังงานไปใช้ด้วยกระแสสูงๆได้โดยการขับช้าๆนั่นเองนะครับ ส่วนในฝั่งการชาร์จนะครับก็หลีกเลี่ยงการชาร์จด้วยกระแสสูงๆ ซึ่งในที่นี้ก็คือการชาร์จด้วย DC Fast Charge นั่นเองนะครับ เพราะถ้าใครสังเกตนะครับเวลาชาร์จด้วยระบบ DC Fast Charge เนี่ยกระแสที่ถูกอัดเข้ามาในรถนะครับเป็นหลัก100แอมป์กันเลยทีเดียวนะ หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วยังไงก็เมื่อเราใช้กระแสสูงๆในการชาร์จนะครับจะก่อให้เกิดความร้อนเช่นเดียวกันกับตอนที่เราใช้ก็คือการขับขี่เนี่ยแต่ไม่ใช่ว่ารถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะชาร์จ DC ในจำนวนครั้งที่เท่าๆกันแล้วจะเสื่อมเหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับกระแสขณะชาร์จของแบตแต่ละชนิดอีกด้วยนะ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะครับมีสิ่งที่คำนึงที่อยากให้ทุกคนรู้จักนะครับถ้าเราจะพูดกันถึงเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมนั้นก็คือคำว่า C rate นั่นเองนะครับ C rate เนี่ยพูดง่ายๆก็คือความสามารถในการใช้กระแสของแบตเตอรี่ทั้งในฝั่งของการชาร์จ และก็การใช้งาน ก็คือ discharge นั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับความจุของแบตเตอรี่นะโดยที่ในแบตเตอรี่แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เท่ากัน เพื่อให้เห็นภาพนะครับขอยกตัวอย่างของคำว่า 1C แล้วกันนะครับ 1C ก็คือการใช้กระแสเพื่อใช้งานแบตเตอรี่ความจุนั้นหมดภายใน 1 ชั่วโมง เช่นแบตเตอรี่ขนาด 100 แอมป์อเนี่ยถ้าเราดึงกระแสที่ 100 แอมป์แบตเตอรี่ก็จะหมดภายใน 1 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ดังนั้นในตัว Data Sheet ของแบตเตอรี่เนี่ยแต่ละชนิดนะฮะจะมีบอกค่า C rate ทั้งฝั่งของการชาร์จ แล้วก็การ discharge อยู่ ขอยกตัวอย่างนะฮะตามภาพนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทราบแบบนี้แล้วนะครับ ก็พอจะรู้แล้วว่าการชาร์จรถของเราเนี่ยควรชาร์จแบบไหนนะครับ แต่ปกติแล้วนะเรื่องพวกนี้รถจะคุยกับตู้แล้วก็จะจ่ายกระแสมาตามที่รถต้องการอยู่แล้วนะครับ โดยอ้างอิงจากโปรแกรมที่ผู้ออกแบบกำหนดมานะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่ารถเราเนี่ยถ้าชาร์จ 1C ต้องใช้กระแสไม่เกินเท่าไหร่ ก็ต้องรู้ว่ารถเราเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหน มีกี่โมดูล มีกี่เซลล์ ความจุต่อก้อนเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่นนะครับ รถเรามีแบตเตอรี่ขนาด 36 กิโลวัตต์อาวและเป็นแบตเตอรี่ชนิด LFP นะครับ หรือลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วรถเราเนี่ยมีด้วยกัน 100 เซลล์ เซลล์ละ 3.6 โวลต์ อนุกรมกันก็จะมีแรงดันรวมอยู่ที่ 360 โวลต์ แล้วต่อเซลล์เนี่ยใช้แบตเตอรี่ขนาด 100 แอมป์อาวส่วนรถอีกคันหนึ่งนะครับมีแบตเตอรี่ขนาด 36 กิโลวัตต์อาวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ LFP เช่นเดียวกัน มี 200 เซลล์ เซลล์ละ 3.6 โวลต์เท่าๆกันนะครับ มาต่ออนุกรมกันก็จะมีแรงดันรวมที่ 720 โวลต์ แต่ต่อเซลล์ใช้แบตเตอรี่ขนาด 50 แอมป์อาวดังนั้นนะครับการชาร์จ 1C ของแบตเตอรี่ชุดแรกคือที่ 100 แอมป์แต่สำหรับชุดที่ 2 คือ 50 แอมป์นะครับเป็นต้นนะ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตู้ชาร์จที่สามารถควบคุมการจ่ายแรงดันออกมาอีกว่าสามารถทำได้แค่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเท่านั้นนะ เพราะเห็นหลายท่านเข้าใจว่าการชาร์จ 1C คือชาร์จไม่เกินความจุรวมของรถ เช่นบอกว่ารถความจุ 50 กิโลวัตต์อาวไม่ควรชาร์จตู้ที่จ่ายไฟมากกว่า 50 กิโลวัตต์อาวซึ่งอันนี้นะครับในจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องสักทีเดียวนะครับ
ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ C-rate นะครับจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ หรือถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับใต้ description ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนที่จบคลิปนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ และสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks กดเลี้ยงกาแฟผมใต้ description ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ